ไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยาม
ผมผู้อำนวยการพลกรกล้าวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับโควิด -19 โรคระบาด ให้พวกเราสวมแมสทุกครั้ง ให้ล้างมือ ใช้เจลก่อนขึ้นอาคารเรียน ไปรับประทานอาหารให้ล้างมือทุกครั้ง นะครับผมเพราะว่าโรคระบาด โรคนี้มันร้ายแรงเกี่ยวกับพวกเราโควิด -19 เว้นระยะห่าง เว้นได้เว้น สวมแมสทุกครั้งนะครับผม
โอเคค่ะนักเรียน วันนี้จะมีหมอมาแนะนำนักเรียนเรื่องยาสมุนไพรแล้วก็เรื่องยารักษาโรค ครูขอให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูหมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการรักษาโรคต่างๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีโรคหลายโรคที่ แพร่ระบาด เราก็ควรเตรียมรับมือไว้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา จากเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครูหวังว่านักเรียนจะได้ใช้วันหยุดอย่างเต็มที่นะคะ มันก็จะมีนักเรียนบางคน ที่มาสาย เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ทำการบ้าน มาโรงเรียนก็เหมือนไม่มา อย่างเช่นเด็กหญิงคนนี้ นางสาวสุธิดาทำไมถึงมาสายคะ
รถติดค่ะ
ค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลย วันนี้เนี่ย เราจะมาเรียนกันเรื่องแพทย์แผนไทยแล้วก็ยาสมุนไพรโบราณกันค่ะ แต่วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าครูไม่ใช่แพทย์ที่เชี่ยวชาญนะคะครูก็จะมีผู้ช่วยมาแนะนำเราอ่ะเดี๋ยวเชิญ พี่หมอแพทย์เลยค่ะ อันนั้นจะตบมือค่ะ ครูก็จะยกหน้าที่นี้ให้กับหมอแพทย์แผนไทยของเรานะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ หมอชื่อหมอชยานนท์หรือว่าเรียกสั้นๆหมอนนท์ก็ได้ครับ หมอมาจากคลินิก สมุนไพร ของภูเขียวนะครับ วันนี้หมอมี วิธีการมานำเสนอการ รักษาเบื้องต้นของโรคโควิด -19 ครับนี่คืออะไรครับ
มะกรูด
บักนาวครับบักนาวไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเรียกมะกรูดครับมะกรูดนี้ช่วยป้องกันโรคโควิด -19 โดยการเอามาดมได้ครับ
เอาตรงไหนคะ
เอาเปลือกมันครับ เปลือกมันดม ไม่ดีกว่าครับโรคโควิด -19 ได้ โดยการเอาไปต้มกินครับ อันนี้ใบพลูคาว ช่วยป้องกันโรคโควิด -19 ได้เหมือนกันครับ โดยการทำ ยองยองยองครับ ยองยองก็ดมครับได้ครับยองครับขยี้ครับ เช่นขยี้ครับ ภาษาบ้านเรานี่คือยองครับ
ขี้ครับขี้ครับ
ยี่ดมดมนี้ครับแล้วก็จะกินครับ เป็นไงครับหมอมีเรื่องจะเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ
อ่ะโอเคค่ะนักเรียน จากข้อมูลเบื้องต้นที่หมอพูดไปเนี่ยครูเชื่อว่าหลายๆคนที่ตั้งใจฟังเนี่ย ก็น่าจะได้ความรู้กันไปเยอะแล้วเนาะ อ่ะหัวหน้าบอกขอบคุณคุณหมอหน่อยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจฟังหมอครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ นักเรียนทั้งหมดความเคารพ ขอบคุณครับ
นักเรียนทุกคนเอาเก้าอี้เข้าที่แล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ
หวานไม่ยังหวาน หวานไม่ยังหวาน
ฮัลโหล พี่ เออกำลังไปอีบใหญ่ไปล้ม ยองครับเอานะยอง ไม่ได้บอก แขนหายเก้าอี้ นั่งลง เฮ้ยอาการรีบเหมือนโควิดเลยว่ะเออไปเอายามาให้ยายได้ไป ตื่นตื่นมากินยา น้าวน่ะ เรียกเจ้าของนะแม่ที่รังนะ เฮ้ย กลัวมันเป็นโควิดแท้ๆเลย เอาสู
สู มันนี่กูสิเว้าให้ฟัง เยยงกับเยอีบคุมไตนะสู เป็นโควิดซะเขาว่า
เอา
เออ แยกย้ายนะสู ปิดแมสนะ